นี่คนเลี้ยงกันเยอะไหมอำเภอเราแถวนี้ช่วงนี้
อำเภอไทยเจริญ
ครับ
ที่ผมเห็นมีประมาณ5 ถึง 6 คอก
หรือยังทำจดทะเบียนขึ้นกลุ่มขึ้นอะไรกันหรือยัง
ยังไม่ได้จดเราก็คุยกันคร่าวๆอยู่เราก็คุยกันอยู่ว่าจะจดทะเบียนขึ้นกลุ่ม
ผมว่าน่าจะดีนะถ้ารวมกลุ่มกันได้นะ
แต่ว่าตอนขายเรารวมกันนะ
นะ
ขายเราเริ่มรวมกันแล้ว
เออดีดีดี
ตอนขายแล้ว
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่บ้านหนองแง่ครับตำบลคำเตย อำเภอ ไทยเจริญครับจังหวัดยโสธรนะครับข้อมูลที่แนะนำนะครับเป็นข้อมูลของคอกนี่ฟาร์มนี่เนาะครับเนาะ เขาจะตามกับน้องน้อยแล้วครับด้านในเนาะเพิ่นเลี้ยงก็เป็นไทบ้านธรรมดาครับก็นำแพะเขามาเลี้ยงนะครับแบบอยู่ไฮ่อยู่นามีอาชีพอื่นนำอยู่ก็มาเสริมด้วยแพะนะครับติดตามด้านในกับน้องน้อยเลยครับครับนี่แหละครับก็เป็นพวกใบไม้ต่างๆแหละครับในพื้นถิ่นเฮานะครับเฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาเนี่ยผสมผสานเฮ็ดงานประจำนำครับ บ่ได้ยุ่งได้ยากไปดอกการเลี้ยงเพิ่นครับพี่น้อง เพื่อพี่น้องไทบ้านเฮาอยากเฮ็ดตามนะครับอยู่บ้านมีพื้นที่ก็สามารถ เลี้ยงได้คือกันแต่ว่าก็สินำข้อมูลที่เพิ่นเลี้ยงต่างๆล่ะครับ ในแบบฉบับของมือใหม่นะครับให้พี่น้องได้รับชมนำกัน มื้อนี้ก็เป็นช่วงครึมๆครับช่วงนี้ก็จะเริ่มทำไร่ทำนาแล้วครับผมเริ่มมีหว่านข้าวหว่านหยังแล้วเนาะครับเนาะ
ที่การเลี้ยงก็จะน้อยลงนะครับเราต้องตัด
อ๋อครับ
กฐิน ตัดใบอะลางที่มันกินได้ครับใบไม้ทุกอย่าง
นะครับใบไม้อันนี้ก็ตามข้างทางเนาะน้องน้อยเนาะ
ครับ
เอาให้มาให้มาหน้ากับเลี้ยงแพะไปนำเลยน้องน้อยเนาะ นี่แหละครับ แจ๋วครับแบบนี้ เป็น อาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งครับน้อยสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ให้น้องน้อยแนะนำจากขอนนิดนึงครับให้พี่น้องพ่อหูจักนะครับผม
ครับผมชื่อ น้อยนะครับคมศักดิ์ศิริเวชนะครับมาเป็นลูกเขยบ้านซ่งแย้นะครับ
อืมครับ
แล้วก็มาหัดเลี้ยงแพะครับที่นี่เลยครับแต่ก็ศึกษามาพอสมควรแล้วครับก็เลยเริ่มเลี้ยงครับ
อืม ครับ
ครับ
น้อยเป็นคนจังหวัดอะไร
ผมเป็นคนจังหวัดเพชรบูรณ์ครับแต่ว่าได้แฟนคือภรรยาอยู่ที่นี่ครับก็เลย
โอ้ ครับเป็นน้อยเป็นอย่างยังสนใจในการเลี้ยงแพะครับผม
เนื่องจาก เราไม่มีทุนมากขนาดที่จะไปซื้อวัวซื้อควายนะครับตัวละ 4-5 หมื่นนะครับ
อืม
มันก็เลยแล้วก็เรื่องอย่างอาหารการกินนะครับเพราะผมมีงานประจำด้วย
ครับ
การที่จะเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ควายกับวัวกินเยอะครับวันหนึ่งตกเกือบ10 กิโลนะครับ
อืม
ทำให้ผมคิดว่าการเลี้ยงแพะน่าจะดีกว่าแล้วก็ลงทุนน้อยกว่า
ครับ
ไม่ต้องยุ่งยากอะไรมากครับ
อืม
ถ้าหน้านาอย่างนี้นะฮะที่เห็นอยู่นี้คือตัดกระถิน
ครับ
ตัดผัก ตัดหญ้าริมทางหรือว่าพืชที่มีอยู่ตามบ้านเราครับท้องถิ่นบ้านเรา
ครับ
แพะก็สามารถปรับตัวและกินได้ครับ
อืมครับ นั่นก็คือ ข้อดีที่เห็นได้นำมาเลี้ยงนะครับ
ครับ
มันก็แล้วแต่มุมมองใครจะเลี้ยงอะไรก็ได้นะครับ
ใช่ครับ
เริ่มแรกๆกี่ตัวน้อย
เริ่มแรกๆมีพ่อพันธุ์ตัวเดิมมีพ่อพันธุ์1ตัวนะครับแล้วก็มีแม่พันธุ์7ตัวครับผม
ครับ
ปัจจุบันมีประมาณ27ตัวครับ
อืม
รวมทั้งตัวเล็กตัวน้อยที่เกิดใหม่เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วด้วยแล้วก็
ครับ
รวมทั้งแม่พันธุ์ที่ซื้อเข้ามาเพิ่ม1ตัวนะครับ
อืม
แล้วก็ เราขายไปแล้วชุด2ชุดแล้วครับ2 ชุด
ครับ
ประมาณ10ตัวนะครับ
ครับ
ตัวรวมถึงมีพ่อค้ามาซื้อ ถ้าจะเป็นคนเลี้ยงฮะมาซื้อแม่พันธุ์เราไป2ตัวทรงดีครับเขาก็เลยซื้อต่อเราไปอีก2ตัวนะ
อืม
แต่แท้เนี่ยคืนทุนแล้ว
ครับ
7ตัวนั้นที่ครั้งแรกที่บอกว่า7ตัวซื้อมานะคืนทุนแล้ว
อืม
ตอนนี้ก็เหลือแค่โรงเรือนแต่โรงเรือนเราก็คงไม่นับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ ไม่เกิดกำไรครับเราเกิดกำไรกับแพะนั้นเราถึงเคยแนะนำฮะโรงเรือน
ครับ อืม ครับ
ทำให้ง่ายที่สุดและก็ประหยัดที่สุด สำหรับการเริ่มต้นเลี้ยงนะครับผม
ครับ
ทุน7ตัวแรกที่ซื้อไปแล้ว7 ตัวที่เรารับมาครั้งแรกซื้อคืนทุนไปแล้วครับ
อืม ระยะเวลาปีกว่าๆ
ปีครึ่งครับ
โอ้ก็ถือว่าเร็วนะครับถือว่าเร็วอยู่กับแพะนะครับ
ครับ
อืม วันนี้นะครับทุกวัน
ครับ
ในการซื้อขายแลกเปลี่ยนสิ่งต่างๆเนาะครับเนาะ
ครับ
มันง่ายขึ้นกว่ายุคก่อนๆบ่ครับหน่อย
ง่ายขึ้นเนื่องจาก มีโซเชียลนะครับแล้วก็มีการเลี้ยงแพะนี่ตอนนี้ภาคอีสานเป็นที่แพร่หลายมาที่ภาคอีสานเยอะมากนะครับจากการศึกษาของผมนะครับแพะตอนนี้ส่วนใหญ่จะมาเลี้ยงที่ภาคอีสาน
อืม
เพราะว่าภาคกลางเขาหันไปเลี้ยงแกะกันนะครับที่ผมดูนะฮะดูจากการศึกษานะครับ
อืม อืม ครับ
แพะส่วนใหญ่จะมาอยู่ภาคอีสานแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาคอีสานน่าจะเป็นพื้นที่เหมาะกับการเลี้ยงแพะ
ครับ
เนื่องจากหน้าฝนระยะเวลามันสั้นแล้วก็ไม่นานมาก
อืม
ส่วนหน้าแล้ง ดูได้เลยครับตามสถานการณ์ต่างๆเราสามารถไล่ทุ่งได้
ครับ
ปล่อยตามนงตามนาเลี้ยงได้หมดแต่ก็หน้าฝนเราก็สามารถอย่างที่ผมบอกครับตัดกระถิน ตัดหญ้าตัดอะไรให้มันกินได้ครับ
ครับ
ต้นน้ำที่บอกก็คือเราก็เริ่มเลี้ยงจาก แพะน้อยๆที่เรามีทุนน้อยแม่พันธุ์6แม่พันธุ์7แม่พันธุ์5แม่พันธุ์ไปก่อน
อืม
แล้วเราก็จะได้แพะมา เพื่อจะมาขยายพันธุ์ถ้าตัวผู้เราก็ขาย เพื่อเป็น กำไรหรือว่าเป็นทุนในการซื้อ ในการเลี้ยงแม่พันธุ์ต่อไปนะครับ
ครับ
ส่วนกลางน้ำใครมีเงินเยอะมีทุนเยอะก็ปล่อยแพะจากต้นน้ำไปแล้ว
ครับ
เราก็ไปหาซื้อแพะ คอกข้างๆ
อืม
ข้างเราหรือบริเวณเรามา
ครับ
สานต่อก็ได้
โอ้ครับ
นะครับผม แต่สำหรับคนทุนน้อยก็อย่างที่ผมบอกครับ เริ่มจากน้อยๆเลี้ยงขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
อืม
ไม่ต้อง ไปตามวิถีของเขานะครับ
ครับ
เลี้ยงแพะอย่างเราคือเราทุนน้อยก็ต้องเลี้ยงลูกผสมนะครับ
ครับ
ถ้าเลี้ยงเลือดร้อยเลือดสูงก็อีกอย่างหนึ่งโอกาสสูญเสียหรือว่าโอกาสที่จะ
อืม
ประสบความสำเร็จมันจะน้อยครับกินได้ทุกอย่างครับดูนะฮะนี่สังเกตได้นะฮะ
ครับ ครับ อืมเปลือกยังแทะเลย
แพะยังเปลื อกยังแพะกินซะขาวหมดเลยฮะ
ผมถามเอาเป็นสำหรับคนทุนน้อยอย่างน้อยบอกนะครับ
ครับผม
เราเป็นต้นน้ำเราเองนี่ ดีกว่าใช่ไหมครับ
ต้นน้ำเราเองก็ดีกว่านะครับเพราะว่าเราไม่ต้องลงทุนเยอะ
อืม
ลงทุนน้อยๆ5 ตัว 6 ตัวขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ
ครับ
โดยที่ มีทุนเท่าไหร่เราก็ทำแค่นั้นอย่าไปเฟ้อเกินตัว
อ่า
ส่วนเรื่องพ่อค้าไม่ต้อง เมื่อเรามีแพะแล้วรับรองได้เลยเขาถามหาตลอดเมื่อวานวันก่อน 2 วันก่อนก็มาถามหานะครับ
อ่า โอ
แต่ว่าไม่มีให้เขาเพราะว่า
้ ครับ
มันยังเล็กอยู่ดูว่าตัวผู้ยังตัวใหญ่ชุดนี้จะเป็นตัวเมียถ้าเยอะ
อ่าอ่า ครับ
ผู้ซะน้อยนะครับ
เปรียบ
ก็จะเก็บไว้ทำแม่พันธุ์ถ้าตัวไหนทรงไม่ดีแล้วก็คงจะขาย
อ่า
ครับ
ในต้นน้ำนี่มันก็ไม่ได้เฉพาะว่าขายได้เฉพาะขุนใช่ไหมครับ
ใช่ครับต้นน้ำเราไม่ได้ขายเฉพาะขุนบางที รูปทรงดีๆอย่างตัวเมียรูปทรงดีๆใหญ่ๆ
อ่า ครับ
เขาก็บางคนก็สนใจ
อืม
อยากแบ่งจากเราไปเราก็พอจะมีแบ่งอันไหนเรามีแบ่งได้เราก็แบ่งครับ
ครับ
การราคาก็ตกลงกันตามท้องตลาดทั่วไป
อ่า
1,500 3,000 4,000
ครับ
ตรงดีๆหน่อยก็5,000อะไรเงี้ยเหมือนได้ครับได้หมด
อ่า อยู่ที่ว่าเรา
ที่เราความคิดของเราอยู่ที่เราคิดเราจะพัฒนายังไง
อ่า ครับ ครับ
กับแพะนะครับ
ถ้าเป็นกลางน้ำมันก็จะยากขึ้นหน่อยคือเราต้องไปหาซื้อแพะจากที่อื่นใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ
อ่า
แต่เราต้นน้ำนี่เราก็ทั้งขายแพร่พันธุ์ด้วยขายลูกขุนด้วยหรือจะขาย สมมุติว่าเขาอยากได้ท้องไปเลยติดท้อง เราก็รับประกันว่าโอเคตัวนี้ติดท้องไปด้วยขายสัก4,000-5,000โอเค
ครับ
ไปท้องไปคลอดลูกเขาข้างหน้า
อืม
ก็ลุ้นเอา
ครับ
ก็ได้ครับได้หมดต้นน้ำก็ดีขนาดนี้
อืมแล้วแต่แนวทางใครมัน
แนวทางใช่ครับผม
ครับต้นน้ำอาจจะช้าหน่อย
ช้าหน่อยแต่ว่า
แต่ว่าการลงทุนจะน้อยใช่ไหมครับ
น้อยน้อยน้อยหน่อยการลงทุนจะน้อย
อืม ครับ
การลงทุนจะน้อยจะไม่เสี่ยงมาก
อืมครับค่อยเป็นค่อยไป
เพราะว่าตอนนี้แพะมันราคาขึ้นลงมันแล้วแต่กระแสนะครับ
ครับ
เมื่อสักต้นปีอาจจะต้นราคาจะ90 95 100 ตอนนี้ก็ได้ข่าวว่า
อืม
ราคาพออยู่ได้ครับ120 130เห็นเขารับซื้อกันนะฮะ
ครับ อ่า
แล้วแต่คุยกับพ่อค้าคนกลางที่เขามารับซื้อถ้าเราไม่พอใจขายก็เปลี่ยนพ่อค้าได้ครับตัวเลือกเยอะครับตอนนี้
ครับ อ่า ครับผมครับผม
จริงๆแล้วเป็นตัวเลือกที่เยอะพ่อค้าซื้อเยอะ
อ่า ครับ
คนเลี้ยงยังน้อยอยู่
ครับ
แต่ต้องอดทนนะต้องอดทนกับมันหน่อยนึง
อืม อืม ทุกอย่างนะครับ
ครับ
อืมทำเกษตรมันต้องอดทนอยู่แล้ว
ใช่ต้องอดทน
ครับ อืมมาถ่ายนี่ไม่ใช่ว่าก็ แนะนำนิดนึงผมมาถ่ายก็ใช่ว่ามันจะง่ายนะครับท่านทุกขั้นต้องขยันเหมือนน้อยว่านะครับให้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ
ใช่
สำหรับเห็นผมถ่ายนี่บางฟาร์มก็ใช้เวลา สั้นก็มี ยาวก็มี
ถูกต้องครับ
แล้วแต่ว่าใครจะวางระบบ อย่างไรให้ดีใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อืมครับแต่ทุกวันอย่างว่าแบบน้อยว่าคือมันช่องทางการติดต่อมันค่อนข้างจะสะดวกใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้ง YouTube Facebook
เออ
Line Official อะไรทั้งเนี้ย
ครับ
มันไม่เหมือนเมื่อหลายหลายปีก่อนที่การติดต่อการซื้อขายมันจะยาก
อื
จะเข้าถึงยากแต่ปัจจุบันเข้าถึงง่ายครับ
ม ครับ เดี๋ยวนี้เรียกว่า ไม่ทันต่อพ่อค้าจะเข้าถึง
ถูกต้องพ่อค้าตอนนี้กำลังต้องการแพะมากเนื่องจากสถานการณ์โควิดน่าจะคลี่คลายลงฮะ
ครับ อืม
แพะก็ ทุกบ้านตอนนี้แถวนี้ก็เหมือนกันฮะ ไม่มีขายเหมือนกันแถวนี้ใกล้ๆ 4-5 คอกที่อยู่ที่รู้จักกันเนี่ย
ครับเอามาพูดถึงต่อไปก็แนะนำนิดนึงเราจะว่าเราเลี้ยง ง่ายมันก็ต้องมีช่วงยากบ้างนะครับหน้าไหนที่ยากที่สุดครับสำหรับการเลี้ยงแพะ
หน้าไหนที่หน้าไหนที่นี่นะฮะหน้านี้เลยตอนนี้เลย
โอ้
ผมจะบอกให้หน้าที่ยากที่สุดคือกรกฎาสิงหากันยาตุลา
ครับ
ต้นฝนกับปลายฝนต้นหนาว
อืม
แพะจะ อาหารการกินใช่จะสมบูรณ์หญ้าจะเขียวขจีทุกอย่างจะดีหมด
อืม
แต่ กระถินมันจะมียอดอ่อนยอดแก่
อ่า ครับ
ผักทุกอย่างเหมือนกันมันจะมียอดอ่อนยอดแก่เพราะฉะนั้นในการเลือกเราก็ต้องดูว่าอันไหนแก่อันไหนอ่อนควรพิจารณาให้มันกิน
อืม
ถ้ากินอ่อนมากท้องมันอาจจะเสียได้
ครับ
กินอ่อนมาก ท้องเสียผมบอกอย่างแรกแล้วอย่างที่สองคือ หนอนแมลงอาจจะอยู่กับปลายยอดมัน
ครับ
อาจจะเข้าไปในร่างกายมันเป็นพยาธิเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นเพราะฉะนั้น ในการดูแลก็คือเราควรจะ ตัด พวกกระถินพวกผักต่างๆหรือว่าไม้ผลหมอนไม้รากไม้อะไรที่เรามีตามเนี่ยฮะมาพักไว้ก่อนสัก1 ถึง 2 ชั่วโมงนะครับ
อื
เพื่อ
ม
ตากแดด
ครับ
ให้แดดมันลง
อืม
ให้แดดมันลงไล่พยาธิไล่แมลงไล่อะไรที่ติดปลายติดที่ติดมากับต้นไม้ออกก่อน
ครับ
ครับอย่างที่สองก็คือพยาธินะครับเรื่องพยาธิต้อง จากเราเคยหน้าร้อนหน้าแล้งเราเคยถ่ายสัก3 เดือนครั้งเราก็ควรจะมาสัก2 เดือนครั้งหรือเดือนละครั้งไปนะครับ
โอ
เพราะห้น้านี้พยาธิจะเยอะ
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอย่างแรกคือมากับพวกกระถินมากับอะไรสารพัดที่มากับใบไม้นะครับ
อืม ครับ
อย่างที่สาม หน้าฝนจะเรื่องปากเท้าเปื่อย
อืม
ต้องระวังปากเท้าเปื่อยเพราะว่าพื้นแฉะ
ครับ
พื้นแฉะในการเหยียบย่ำของสัตว์ เป็นแผลนิดหน่อยอาจจะเกิดปากเท้าเปื่อยได้เพราะฉะนั้น แดดออกก็ควรจะให้เขากิน
อืม
ให้แดดออกแดดฆ่าเชื้อฆ่าอะไรสักอย่างให้พื้นมันแข็งๆหน่อยไม่แฉะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ระวัง3เรื่องนี้แหละครับ
ครับ
น่าจะ หน้าฝน
ครับ
แล้วก็อีกเรื่องที่4คือ ที่ผมพยายามคือจะไม่ให้แพะ คลอดลูกช่วงนี้
อืม
พยายามถ้าไม่คลอดถ้าจะคลอดลูกให้มันคลอดก่อนหน้านี้ไปเลย
ครับ
มีนาเมษาพฤษภาคลอดให้มันคลอดให้หมดนี่แพะผมคลอดหมดแล้ว
อืม ครับ
ชุดนี้คือไม่มีแพะที่จะคลอดแล้ว
อ๋อ
เพราะว่าคลอดช่วงนี้จะดูแลลำบากแพะน้อยหน้าฝนไอฝนละอองฝนอะไรต่างๆนี่
ครับ
เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าคนอื่นจะคิดยังไงแต่ผมคิดว่า
อืม
พยายามให้มันท้องแล้วก็ ให้มันหมดช่วงพฤษภาให้มันคลอดให้หมดเลยพยายามให้เป็นชุด
อ๋อ ครับ
ถ้าเป็นชุดเรา จะดูแลง่ายแล้วก็ขายเป็นชุดเป็นชุดง่าย
อืม ครับ
อันนี้ต่อไปพวกนี้ที่ท้องอยู่ก็มีประมาณ 3-4 ตัวก็อีกประมาณ4 เดือนถึง5 เดือนก็
ครับ
พฤศจิกาธันวาคลอดพอดีเพราะฉะนั้นคลอดหน้าหนาวไม่มีปัญหา
อ่า ครับ
เรื่องอากาศ
อ่า
นะ
โอเคนั่นคือที่น้อยแนะนำแต่เราจะมีวิธียังไงล่ะไม่ให้มันผสมพันธุ์แล้วก็มาออกลูกช่วงที่เราระวังครับ
แล้วขังคอกครับผม
<laughs> ว่า
<laughs> ต้องขัง
อ้าว อืม
เราต้องดูว่าพ่อพันธุ์เนี่ย กับแม่พันธุ์อย่างแม่พันธุ์เราเนี่ยเราคลอดไปแล้วใช่ไหม
ครับ
แม่พันธุ์เราที่คลอดช่วงนี้มัน คลอดช่วงนี้ถ้าแม่พันธุ์เราคลอดช่วงมีนาเมษาพฤษภาช่วงนี้ผสมได้นะ
อ่า อืม
ผสมได้แต่ก่อนหน้านั้นอย่าให้ผสมคือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวา
ครับ อืม
ตุลาพฤศจิกาธันวาก็ยังได้อยู่แต่ว่า มันเสี่ยงไงมาเสี่ยงมาคลอดตอนช่วงหน้าฝน
ครับ
เพราะฉะนั้นเราต้องระวังการที่จะขังก็คือขังช่วงนั้นที่ผมบอกพฤศจิกาธันวามกรานี่ขังไว้ก่อน
อืม
ขังไว้ไม่ให้มันผสม
ครับ
รอหน่อยสักเดือน2 เดือน รอ เมษา พฤษภาให้มันผสม
อ๋อ
ได้เริ่มผสมเนี่ยที่ผมบอก
ครับ การจัดการ
ในตอนนี้ก็เริ่มผสม
ครับ
อยู่ที่เราจัดการ
อ่า
เราจะบังคับมันได้
ฮะ ครับครับอ่า
เรื่องลูกน้อยลูกเล็กลูกน้อยจะง่ายขึ้น
ครับ อื มครับ นี่แหละครับน้องน้อยยืนข้างหน้าเลยฮะได้เบิดทุกคนในครอบครัวเนาะครับเนาะนี่แหละครับวิธีบ้านๆกับคนธรรมดาไทยบ้านนี่แหละครับก็เลี้ยงได้แต่ว่าก็อยู่ตามเทคนิคไผมันอยู่ที่ว่า เราเรียนรู้มันได้เยอะแค่ไหนใช่ไหมน้อยการเลี้ยงแพะ
ใช่ครับเรียนรู้ได้เยอะแค่ไหนครับ
อืม
อย่างตัวนี้ก็3 อาทิตย์
ครับ
3 อาทิตย์ตัวเมียครับ3 อาทิตย์ตัวนี้ป้อนนมนะครับเพราะว่านมแม่มันน้อย
อืม ครับ ตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่
ครับ
แบบนี้ถ้าเป็น สายพันธุ์ก็น่าจะโอเค
ขาวคอแดงเขาเรียกขาวคอแดงอะไรกันนี่แหละแต่ว่าผมว่าน่าเป็นลูกผสมมากกว่า
ใน ในตลาดล่างๆเราเนาะ
ครับผม
เกษตรกรจับต้องได้นะครับ
ใช่
แถวนี้คนเลี้ยงกันเยอะไหมอำเภอเราแถวนี้ช่วงนี้
แถวนี้อำเภอไทยเจริญ
ครับ
อำเภอไทยเจริญมีที่ผมเห็นมีประมาณ5 ถึง 6 คอก
ครับ
5 ถึง 6 คอกคอกเล็กๆเหมือนผมนี่นะ
อืม
25 ตัวไม่เกิน30 ตัว
อืม
ประมาณนี้อยู่ประมาณนี้เพราะว่ามีเวลาประมาณเท่านี้
กำลังดี
กำลังดีกำลังดูแลได้ถ้ามากกว่านี้มันจะเหนื่อยเพิ่มขึ้นอากาศเหนื่อยเพิ่มขึ้นเยอะ
ครับ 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 อ่า
เท่านี้เราดูแลทั่วถึงดูแลพยาธิดูแลการจัดการทั่วถึง
อ่า
ก็จะง่าย ประมาณ20 ถึง 30 ตัวเนี่ยดูแลง่าย
เป็นกลุ่มกันหรือยังทำจดทะเบียนขึ้นกลุ่มขึ้นอะไรกันหรือยัง
ยังไม่ได้จดเราก็คุยกันคร่าวๆอยู่เราก็คุยกันอยู่ว่าจะจดทะเบียนขึ้นกลุ่ม
ผมว่าน่าจะดีนะถ้ารวมกลุ่มกันได้นะ
รวมแต่ว่าตอนขายเรารวมกันนะ
นะ
ขายเราเริ่มรวมกันแล้ว
เออดีดีดี
ตอนขายแล้วก็ถามโทรถามกันว่าตรงไหนเขาจะมาเอามีไหมกี่ตัวกี่ตัวสองสามตัวอะไร
ครับครับเจ๋วเจ๋วเพราะว่า มันเยอะไงพ่อค้าเข้าถึงง่าย
ใช่ครับแล้วก็รวมกันพ่อค้าจะได้ประหยัดน้ำมันตรงนี้ รู้สถานการณ์กันอยู่ครับสถานการณ์รู้อยู่
<laughs> น้ำมันเป็น โอ้ คนเลี้ยงแถวเรามีเยอะ ขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วมีก็ขึ้นแล้ว
เวลาขายเราก็รวมกันขาย
รวมกันขายใช่
อ้าวแจ๋วเลย
เราก็เลือกพ่อค้าได้พ่อค้าคนนี้ราคาไม่ดีไม่ต้องเอาอีกคนนึงนะ
เอ อ ครับ เอากลุ่มย่อยๆเดี๋ยวก็ ไปทำให้มันเป็นกลุ่มซะเนาะ
ใช่ครับ
มันจะได้ง่ายครับ
ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม แต่ละที่มันก็ไม่ได้ไกลกันมากครับแถวที่น้องพูดมานะครับ
ไม่ไกล ห่างกัน3 โล5 โล
เป็นกลุ่มน่าจะดีนะ
น่าจะดี
ครับนี่ครับก็รบกวนน้องน้อยนะครับกับครอบครัวเพิ่นมานานพอสมควรนะครับในเส้นทางวิธีการเกษตรด้านการเลี้ยงแพะนะครับพี่น้องเห็นรูปแบบการเลี้ยงก็ถือว่าโอเคนะครับอยู่นำไทบ้านเฮาเฮ็ดแบบนี้จัดการแบบนี้เนาะ
ครับ
มื้อนี้เนาะครับน้องน้อยเขาด้านหน้านิดนึงครับหันหน้าหาผมนิดนึงเนาะจะได้ติดช่องทางการสื่อสารเพื่อพี่น้องสนใจอยากเขาเรียกว่า มาเรียนรู้เนาะมาเรียนรู้ครับมาเรียนรู้มัน
มาได้ครับมาเรียนรู้กับผมได้นะกับครอบครัวนะครับ
ครับ
เฟซบุ๊กก็คมศักดิ์ศิริเวชเลยครับ Official เลยคมศักดิ์ศิริเวชนะครับเบอร์ติดต่อก็
ครับ
0983012375 ครับ
โอเคครับ
มีอะไรทักแชทมาคุยกันได้ครับบอกอันไหนบอกได้บอกอันไหนไม่รู้ก็บอกไม่รู้ครับ มือใหม่เหมือนกันนะฮะ
<laughs> เอาแบบไทยบ้านเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับเอา ดีอย่างหนึ่งดีใจนะเพิ่นสามารถร่วมกันขายได้นะครับช่วงตลาดมันก็จะมั่นคงเนาะเขาสามารถต่อรองกับพ่อค้า
เลือกพ่อค้าได้
เลือกได้เพราะมันหลายนะครับผมมีเยอะนะของผมเนาะเสียหน่อยว่าพี่น้องผมจะขายประมาณรอบนี้50ตัว
น่าใช่
ถ้าเป็นผมฟังมันก็น่ามานะครับถ้า50ตัวใช่ไหม
ใช่รวมกัน
เผื่อว่ามี2ตัวงี้ก็โอ้ค่าน้ำมันนะครับไม่ได้เอาแจ๋วครับ วันนี้น้องน้อยติดเบอร์โทรหรือยัง
ติดไปแล้วครับโทรตามนั้นเลย
เรียบร้อยนะครับ
Facebook ตามนั้นเลย
ครับผมวันนี้นะครับผมกับน้อยลาไปก่อนนะครับเพื่อ มีโอกาสทริปหน้านะครับพัฒนาไปเรื่อยจะกลับมาใหม่นะครับ
ครับผม
คนยโสเหมือนกันไม่ยากครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ